นี่คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีธนาคารแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นมา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยครับ ประเทศไทยกำลังจะมีสกุลเงินดิจิตอลเป็นของตัวเอง ภายใต้โครงการอินทนนท์ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้นำเสนอรูปแบบของสกุลเงินดิจิตอลชื่อว่า CBDC หรือ Central Bank Digital Currency ซึ่งเป็นโครงการที่นำข้อจำกัดของสกุลเงินดิจิตอลที่ผันผวนได้ตลอดเวลา แล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือ หลายๆธุรกิจก็ไม่กล้านำสกุลเงินนี้ไปใช้ในการทำธุรกรรมในการซื้อขายสินค้า เพราะการผันผวนของค่าเงินที่สูงมากนั่นเอง ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงเล็งเห็นข้อจำกัดนี้ โดยการทำสกุลเงินบาทของไทยมาอยู่ในรูปแบบของเงินดิจิทัล ค่าของเงินจะถูกอ้างอิงโดยทรัพย์สินที่ถือครองไว้ ในที่นี้ก็คือทองคำนั่นเอง ก็เลยลดความผันผวนและก็สามารถเพิ่มความเชื่อถือได้ ที่สำคัญคือช่วยในการลดข้อจำกัดในเรื่องของการโอนการถอนง่ายๆครับ ลดค่าธรรมเนียมนั่นเอง ก็จะเป็นประโยชน์ส่งผลโดยตรงกับคนไทย สกุลเงินดิจิตอลเนี้ยจะสามารถลดอาชญากรรม ลดอาชญากร ลดปัญหายาเสพติดลงได้มาก ยิ่งการลดปัญหายาเสพติดลงได้ นั่นก็หมายถึงว่างบประมาณของประเทศไทยที่จะใช้ในการ ป้องกันปราบปรามเรื่องนี้ก็จะลดลงด้วย เงินก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศมากขึ้น สกุลเงินดิจิตอลที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะทำขึ้นมา คาดว่าจะถูกนำมาใช้ได้จริงในไตรมาสสุดท้ายของปี 2565 นี้ เนื่องจากสามารถรู้ที่มาที่ไปของเงินได้ทั้งหมด ไม่สามารถเอาเงินเนี้ยไปใช้ในธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่สามารถเอาเงินเนี้ยไปใช้ในธุรกิจที่หนีภาษี นักการเมืองก็ไม่สามารถเอาเงินเนี้ยไปซื้อเสียงได้ เพราะรู้ว่าเงินเนี้ย เป็นเงินของใครมาจากไหน ต่อให้เอาเงินนี้ให้นอมินี ก็สามารถสืบได้ว่านอมินีนี้เอาเงินก้อนนี้มาจากใคร ลองจินตนาการดูนะครับว่าจู่ๆมีอาชญากรที่มาปล้นทองไป แล้วทองเนี้ยเขาก็จะต้องเอาไปขึ้นเป็นเงินเพื่อเอามาใช้จ่าย และเงินนั้นเป็นสกุลเงินดิจิตอลคิดว่าเขาจะทำได้ไหมครับ อยู่ๆคนคนหนึ่งจะมีเงินขึ้นมาก้อนใหญ่ๆ ก็ต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมครับ การทำแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ลดปัญหาเรื่องนี้ไปโดยปริยายเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือด้วยประสิทธิภาพของสกุลเงินดิจิตอลที่ควบคุมโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย มีประโยชน์มหาศาล นี่คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีธนาคารแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นมา แต่ทว่าเรื่องนี้อาจจะไปขัดแข้งขัดขากับคนที่เสียผลประโยชน์เพราะว่าเงินก้อนนี้ไม่สามารถทำให้เขาแสวงหาผลประโยชน์ที่เกิดจากการทุจริตได้ ทั้งการคอร์รัปชันทั้งเรื่องของการหนีภาษีทั้งเรื่องของการซื้อเสียงของนักการเมืองหรือการให้อามิสสินจ้างต่างๆ ก็จะลดลง ก็เอาใจช่วยนะครับให้ธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถนำสกุลเงินดิจิตอลนี้มาใช้ได้จริงๆอดทนรอสักนิดนะครับอีกไม่กี่เดือนแล้วครับคนไทยจะได้ใช้เงินสกุลดิจิตอลภายใต้โครงการอินทนนท์แล้วครับสำหรับท่านที่ติดตามยุคใหม่การตลาดของไทยผ่านช่องทาง YouTube แล้ว ท่านยังสามารถติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ และเพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆท่านสามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ที่ตรงมุมล่างจอด้านขวาของท่านไว้ได้นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆระบบจะแจ้งเตือนให้ท่านทราบทุกๆครั้ง สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษายุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ